การดูแลเด็กเล็กและการศึกษาทางด้านโภชนาการได้คำนึงถึงพัฒนาการอย่างน้อย สาม ด้านด้วยกัน ด้านแรกคือจิตใจและอาหารสมอง สิ่งที่เด็กต้องการคือกรดไขมันไม่อิ่มตัวสายโมเลกุลยาว ที่มีสูงมากในน้ำนมแม่ และสามารถเพิ่มเติมได้ในอาหารตามวัย เพื่อตอบสนองความต้องการในการสร้างเชาวน์ปัญญา การเคลื่อนไหว ความสนใจ ความจำ และการปรับพื้นฐานทางอารมณ์ของตนเอง รวมทั้งการนอนหลับ ด้านร่างกาย การเจริญเติบโตดี แข็งแรง และอายุยืน เด็กต้องการนมแม่ และสารอาหารที่มีสารอาหารสูง เช่น แคลเซียม เหล็ก โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายด้านจิตวิญญาณ เราจำเป็นต้องปลูกฝัง ค่านิยม และการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ ทั้งอาหารมื้อหลักและอาหารมื้อรองของเด็ก บทบาทสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย เราจะพบว่าหน้าที่ของบุคลากรในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ต้องรับผิดชอบงานที่พ่อแม่มอบหมายด้วยกันสามด้าน คือการเลี้ยงเด็กเพื่อให้เด็กเติบโต มีชีวิตรอดและดำรงชีวิตในสังคมการเลี้ยงดูคือการทำให้เด็กเจริญเติบโตและเสริมสร้างรากฐานพฤติกรรมส่วนบุคคล เช่นคุณค่าของตนเอง สิ่งที่ถูกต้องระเบียบวินัยและความยืดหยุ่น ที่สำคัญที่สุดก็คือการให้การดูแลคู่การเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการและการเตรียมอารมณ์ความพร้อมในการศึกษาในระดับโรงเรียนอนุบาลและประถมศึกษา เช่นภาษา การรู้หนังสือ การคิด ความเข้าใจ การจัดการอารมณ์ ความเชื่อมั่นตนเอง และทำในสิ่งที่ท้าทาย เด็กควรรู้จักการแบ่งปัน แข่งขัน และสร้างมิตร การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย เราพบว่าถ้าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สามารถเพิ่มขึ้นในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย จะเป็นการเพิ่มหน้าต่างโอกาสการพัฒนาสมองเชาวน์ปัญญาเมื่อเด็กอายุ สามถึงเจ็ด ปีเราพบว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ช่วยเพิ่มคะแนนเชาวน์ปัญญาเพิ่มขึ้น ห้า จุด หรือเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด จุดต่อเดือน และลดโรคอ้วนเมื่อเลี้ยงด้วยนมแม่อย่างเดียว หก เดือนการเพิ่มอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายนมผสม ลูกก็ไม่เจ็บป่วยบ่อย ไม่เป็นโรคเรื้อรัง ลดการลางานของมารดาและครอบครัว รวมทั้งลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลด้วย การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และพัฒนาการด้านการใช้มือ ผลการศึกษาของออดดี้ ดับเบิลยู เอช และคณะ พบว่าการติดตามเด็กในช่วงอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนั้น เด็กในประเทศออสเตรเลียที่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป มีค่าคะแนนพัฒนาการและการใช้กล้ามเนื้อมือประสานกับการทำงานของตาเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่เพิ่มขึ้น การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่น้อยกว่า สี่ เดือน เพิ่มโอกาสมีพัฒนาการผิดปกติหรือล่าช้าได้อย่างน้อย หนึ่งในห้า ด้าน การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และพัฒนาการด้านเชาวน์ปัญญา ผลการศึกษาของคิมและคณะพบว่าทารกที่กินนมแม่น้อยกว่า สาม เดือน มีโอกาสที่จะมีพัฒนาการล่าช้าเพิ่มขึ้น เมื่ออายุเฉลี่ย สิบสี่จุดหนึ่ง เดือน เมื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ พบว่าถ้าได้นมแม่ สาม เดือนขึ้นไป จะสัมพันธ์กับค่าคะแนนพัฒนาการ เช่น การสื่อสารและการแก้ปัญหาเมื่อเด็กอายุ สิบสี่จุดหนึ่ง เดือน การแสดงออกทางภาษาเมื่ออายุ สาม ปี และสามารถเก่งทางด้านการคำนวณและการใช้คำศัพท์เมื่ออายุ แปด ปี พัฒนาการด้านอารมณ์และสังคม การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และพัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์ การศึกษาของลินและคณะพบว่าเมื่อเด็กอายุ หก ปี เด็กที่เคยกินนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อย สาม เดือน และกินนมแม่นาน หก เดือนขึ้นไป เมื่อเทียบกับเด็กที่กินนมแม่น้อยกว่า สาม เดือน จะมีปัญหาด้านอารมณ์น้อยกว่า สามารถลดลงได้ร้อยละ สี่สิบแปด และลดปัญหาด้านพฤติกรรมได้ร้อยละ เจ็ดสิบหก เช่น เด็กที่ไม่ยอมหยุดนิ่งหรือมีปัญหากับเพื่อน พัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์ สัมพันธ์กับพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ภาษา และความฉลาดของเด็ก พื้นฐานอารมณ์ของเด็กขึ้นกับความสัมพันธ์ของพ่อแม่และพี่น้อง เพศ วิธีการเล่น วิธีเลี้ยงดู และสิ่งแวดล้อมที่เนื่องจากวัฒนธรรมและสังคม การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และผลลัพธ์ด้านภาษา สมิธและคณะได้ทบทวนการศึกษาในหลายการศึกษาด้วยกัน และสรุปได้ว่าอาหารที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง มีผลต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการของสมองและระบบประสาท และสามารถช่วยปกป้องเด็กจากความผิดปกติทางด้านภาษา ทารกที่กินนมผสม ถึงแม้จะเติมกรดไขมันอิ่มตัว ก็ยังมีพัฒนาการล่าช้ากว่าทารกที่กินนมแม่ เพราะในนมแม่มีสารโคลีนที่สูงมาก วัยรุ่นที่เคยกินนมแม่มานานๆ มีเนื้อสมองสีขาวและ verbal ไอ คิว สูง การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สัมพันธ์กับการปฏิสัมพันธ์ ยิ่งกินนมแม่อย่างเดียว หก เดือน และดูดนมแม่บ่อยครั้ง แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อวัน ยิ่งเพิ่มพัฒนาการสมองด้านภาษา